เป็นเรื่องที่ไม่น่ายินดีมากนักหากเราเจอหนู เพราะหนูถือเป็นตัวพาหะนำโรคมากมาย และอีกอย่างคือหนูเป็นสัตว์ที่ชอบกัดชอบแทะ เชื่อว่าทุกคนเคยเจอปัญหานี้ ไม่ว่าจะเป็นหนูกัดสายไฟ หรือเข้ามาวิ่งเล่นในบ้าน แอบกินอาหารในบ้าน ทำให้บ้านมีกลิ่นเหม็นของฉี่หนู หนูเป็นสัตว์ที่ขยายพันธุ์ได้เร็ว โดยในแต่ละครั้งสามารถขยายพันธุ์ได้ครั้งละ 6-10 ตัว ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้ามีน้องหนูเข้ามาอยู่ในบ้านคุณแล้วมาขยายพันธุ์ นานๆไปบ้านคุณอาจจะเป็นรังหนูก็เป็นไปได้ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องกำจัดปัญหาเหล่านี้ออกไปให้หมด ด้วยวิธีการไล่หนูด้วยสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ โดยมีลักษณะเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากใบสาบเสือ และน้ำมันที่สกัดมาจากพืชอีกหลายชนิด ซึ่งมีกลิ่นที่หนูไม่ชอบ ทำให้สามารถขับไล่หนูได้ โดยมีวิธีการใช้งานแบบง่ายๆ เพียงนำสมุนไพรไล่หนู ไปตั้งในพื้นที่ที่มีหนูเข้าออก สมุนไพรจะมีการกระจายกลิ่นในพื้นที่ใกล้เคียงถึง 1 ตารางเมตร หลังจากนั้นให้หมั่นตรวจสอบว่ายังมีกลิ่นอยู่อีกหรือไม่ ถ้ากลิ่นหมดแล้ว ให้เติมกลิ่นลงไปอีก สมุนไพรไล่หนูจะไม่มีสารพิษเจือปน ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมรอบข้าง
ส่วนท่านใดที่ต้องการติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะ